สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระกับทัวร์ EP นี้เราจะพาไปตะลุยกับประวัติศาสตร์และสถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นกัน ที่นี่เต็มไปด้วยความหลากหลาย และความเป็นกันเองที่ไม่เหมือนใคร พบกับวัฒนธรรมที่น่าทึ่งและอาหารที่อร่อย แบบญี่ปุ่นที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคน เดินทางไปที่เมืองโตเกียว เพื่อสัมผัสกับความเรียบง่ายและความสงบสุขของชีวิตในเมืองใหญ่ และพักผ่อนในเมืองโอซาก้าที่เงียบสงบและเป็นกันเอง เราขอพาไปทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญและประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น โดยมาเริ่มกันที่ Emperor Meiji เสนอความสำคัญและประวัติศาสตร์ของพระมหากษัตริย์ญี่ปุ่น ชื่อเต็มคือมุตสึฮิโตะ เมจิ เทนโนะ บทบาทสำคัญของเขาคือเป็นจักรพรรดิญี่ปุ่นตามธรรมเนียมการสืบราชสันตติวงศ์ตามประเพณีของราชสมบัติตั้งแต่ปี 1867 จวบจนสวรรคตในปี 1912 ทรงเป็นประมุของค์แรกของจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งเกิดการฟื้นฟูเมจิ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเกิดการฟื้นฟูเมจิ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหลายต่อหลายครั้งของญี่ปุ่น บุคคลสำคัญคนต่อมาคือโทโยมิ ฮิเดโยชิ นำเสนอประวัติศาสตร์และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่าโทโยโทมิ ชื่อเต็มโทโยโทมิ ฮิเดโยชิ บทบาทสำคัญของเขาคือเป็นนักปฏิวัติศาสตร์ที่มีอิทธิพลสำคัญในสงครามกลางในยุคซามูไร ปฏิวัติศาสตร์ที่มีอิทธิพลสำคัญในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ท่านเป็นผู้สร้างและสถาปนาใหม่ มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการปกครองของญี่ปุ่นอย่างมาก จุดแรกที่ทางเราจะแนะนำมาเริ่มกันที่โตเกียวทาวเวอร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญแห่งการเดินทางที่ไม่ควรพลาดในเมืองโตเกียวเลย ขอนำทุกท่านมาสู่ชั้นสูงสุดของญี่ปุ่น ที่นี่คุณจะได้มองเห็นมุมมองที่ยอดเยี่ยมของเมืองโตเกียว และสร้างความทรงจำที่ไม่มีที่ไหนเทียบได้ จากนั้นเราเดินทางต่อไปยังโตเกียวดิสนีย์แลนด์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความตื่นเต้น ที่นี่คุณจะได้พบกับตัวละครที่เป็นที่รู้จักอย่างดี และมีการผจญภัยที่ไม่มีวันลืม และแน่นอนว่าคุณจะพบกับความสุขและความฝันแห่งโลกนี้ในทุกมุมมองของสวนสนุกแห่งนี้ แล้วมาพบกับปราสาทฮิเมจิที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศญี่ปุ่น ที่นี่คุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศ และเข้าใจถึงความสำคัญของมันที่มีในวันนี้ของญี่ปุ่น ต่อมาเราจะเดินทางไปยังเมืองโอซาก้า ที่นี่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ และคุณจะได้พบกับวัดโตโจง และสวนสาธารณะโซกุระอิที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความงดงาม การเดินทางของเราในญี่ปุ่นมันยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ มาสนุกสนานและสร้างความทรงจำได้ที่ไม่มีที่ไหนเทียบได้เท่าที่โตเกียวแล้ว และสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ยังมีอีกมาก รอให้คุณได้ไปสัมผัสมันด้วยตัวของคุณเอง ถ้าคุณชอบคลิปและสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าเกิดอยากให้เรานำเสนอประเทศไหนอีก ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้ แล้วพบกันครับ